สิเป็นพากันเป็นลม เอียง
เก่าเก่าเนาะ
พ่อบ่ปิ้งไก่นี่ปลูกปลูกลงไป เนาะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนนะจ๊ะมาพบมาพอกับสองสาวลาวมะนาวส้มนะพี่น้องมื้อนี้มะนาวสิออกไปปลูก แตงแคนตาลูปแล้วก็ปลูกแตงโมเนาะเพราะว่ามะนาวมาลาวเนาะบ่มีแนวเฮ็ดเนาะลองอันปลูกแตงโมปลูกแคนตาลูปลองเบิ่งเนาะพี่น้องเป็นเกษตรกรลองเบิ่งเนาะว่าสิเป็นหมากเป็นผลใหญ่โต หวานแซ่บส่ำใดเนาะ กะมาเบิ่งนำกันเนาะอ่าสมักหมู่มักอันแตงแคนตาลูปมะนาวใหญ่อยากมาเยี่ยมมายามก็มาได้เด้อพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็สิรวมตัวกันรวมตัวสาวลาวคนในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องรวมตัวสาวลาวในหมู่บ้านนะไปปลูกอันไปปลูกแตงแคนตาลูปอยู่ตรงไร่ทุ่งนากินข้าวปิ้งคงปิ้งไก่ต้มกอกต้มไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าสิม่วนส่ำใดเนาะไปเบิ่งเลยจ้ะเนาะบัดนี้ลังรุดๆหลายๆไป ลังรุดๆหลายๆไปได้บัดนี้ ไป ปลูกหมึกแตงสามัคคีกินข้าว อ่ากินข้าวอยู่ทุ่งนา ฮะ
เดี๋ยวนี้พาไปน้ำก่อน
เออมันไปหลายๆทาง ไตครัวเด้อพี่น้อง
ใจกลัวหนู
<laughs> จับเพิ่นในเด้อบอก โอ้ยมันบ่เป็นเพียงดอกข้าวไตเบิดบาทเบิดเมืองจ้ามันไม่ลงหรอกจ้า มันสิมาเป็นตอนที่เพิ่นอันย่านนี่แหละบ่ ครัวพี่น้องโอดเอดโอดเอดอยู่ มันน่าถาเพิ่นไปก่อนเนาะมันน่าก็เสียวเสียวยันยานคือกันนะพี่น้อง ยานคือกันอยู่ได้นี่ <laughs> น้ำหวยพี่น้อง ยางหลุดหลุดหลายๆมา มะนาวหาบของ
แตงเด้อ
หากินหนาแรง หนาแรงหากินหญ้า หากินต่อเพื่อแห้ง สิฮอดแล้วพี่น้องมื้อนี้งัวนะงัวควายเนาะพี่น้องเต็มอยู่ อันนั้นก็เทียงเนาะเทียงนั่นได้นะจ๊ะพี่น้อง ไก่สิฮอดละ นี่เนาะงัวควาย ทาง ซุ่มเพิ่นกะยังแวขุดเบิ่งหูอยู่เนาะ แวเบิ่งหูกับปูอยู่เนาะพี่น้อง ไก่เบี้ย อันนี้ก็คือเบี้ยแตงโมเนาะพี่น้องเบี้ยแตงโม อันนี้ก็สิเป็นเบี้ยแตงแคนตาลูปเนาะ เบี้ยแตงแคนตาลูป เฮาเพาะเมล็ดเพาะเบี้ยนะไล่ๆกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาเพาะ เพาะเบี้ยเมล็ดแตงโมนะก่อนเบี้ยอันแตงแคนตาลูปเนาะ ต่างแต่ว่าแตงแคนตาลูปนี่ใหญ่กว่าเบี้ยแตงโมอีกเนาะพี่น้องเพาะน้ำลังแต่ใหญ่กว่าเนาะต้นกะนี่แบบว่างามแห้ง ต้นกะนี่ต้นแบบอวบแห้งงามแห้งเนาะพี่น้อง นี่เนาะเฮาก็สิแบบว่า สิเอาลงไป อ่าใส่คู่ปลูกเนาะ เป็นคู่อยู่ไฮ่นาเนาะเฮาเฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่ไว้ ก็สิลงไปเอาเอาลงคู่ปลูกอยู่คู่เนาะพี่น้อง นี่เด้อจ้าไปเบิ่งขั้นตอนปลูกเนาะ ปลูกปลูกลงไป
ความลงเลย
มือเสียนด้วยกันได้ไหนก็ได้เนาะเดี๋ยวว่า
ความความออกจากโค้งเลยเฮาจังบ่
เปลี่ยนได้แต่ว่า
เฮาจังบ่ได้อันสีทรงนะมันสิง่ายกว่า
ตาม
นี่ท่านปลูก เฮียละ
ไปใส่เสื้อขาวเนาะ
นี่แล้วพี่น้องไก่สีแล้วแล้วเด้อจ้า ยังหลายหายอยู่นะได้จักหายแล้ววะ ยังหลายหายอยู่นะมันบ่เคยมาหาหน่อไม้บ่อันนั้น แล้วหลายหายได้สามหายสี่หายละ บ๊ายบายโบกมือนะ เอียง
เก่าเก่าเนาะ
สรุปแล้วบ่ได้กินข้าวไหม้จักปี
แซ่บ ขอเที่ยง แซ่บบ่ต้มไก่
เขาซื้อได้โลพันห้า เขาเก่าโลพันห้าเขาเก่าน่ะ
ข้าวปุ้นบ่ <coughs> ต้มข้าวปุ้นตำ ต้มตำข้าวต้มข้าวปุ้นเส้นตำเด้อจ้า นี่ ปิ้งไก่เด้อจ้าเด้อ ปิ้งไก่อยู่ไฮ่อยู่นา นั่นก็ไก่ในซุ่ม ไก่ในซุ่ม ไก่ปิ้งปิ้งไก่ <laughs> พ่อบ่ พ่อบ่ปิ้งไก่นี่ เหลืองอมเทิมอยู่ อืม
เอามาถอย
สุกแล้วบ่แหละ อีกจักหน่อยก่อนอีกจักหน่อย เฮ้อ ใจครัวสูงสูงพี่น้อง หาหน่อไม้ต่อได้เดินทางกลับเมื่อแล้วเด้อบาทนี่ปลูกเยอะแล้วหาหน่อไม้กันแล้วแล้ว พากันเดินทางกลับเมื่อพี่น้อง ย่างไปซ้ายหลายหลาย หลุดหลุดหลายหลายมือ <laughs> จอยบ่เฮ้ย ปูมักแตงข้าเดียวหนึ่งจอยบ่ บ่ <laughs> ไล่ปิงจีนเลยจอย <laughs> ย่างเมื่อก็ใกล้เติบว่าสิหอดเมื่อยหนึ่งพุ่นแหละ บ่แม่นไกลๆได้ไกลๆ วัด วัดเป็นที่พักพิง วัดเป็นที่พักพิงแห่งการพักใจ เนี่ยมาแต่มาแต่สวนปลูกปลูกหมูแตงมาหอดวัดแล้วก็นั่งเศร้าเมื่อยด้วยเนาะ วัด เมื่อยแห้งว่าสั่น สิเป็นพากันเป็นลมยางเมื่อย
เอาผลที่กลางเป็ด
อ๋อเต้นสวดมนต์ได้แต่ละหรือ สวดมนต์สามปีบ่ทันหรือเต้นอยู่ เมื่อยบ่ปลูกหมูแตงนะพี่น้อง
ว่าแบบซื้อกองจัด
เมื่อยบ่ จัดไปเมื่อ
ของจักแปกจักละ บอกเอฟซีพากันฟ้องแฉะมาให้กินนะ
ไป ฝากยังเลยเอฟซี สินอนสิบสินอนก็มานอนอยู่เฮือนนะอย่ามานอนในนี้นะ
ไปแล้วเจ้าเมื่อก่อน
เออ
ป้าเด้อบัดนี้นะป้าป้า ป้าโอเคแล้ว
ไป มันน่ะพี่น้องวัดงามงาม
มันแดดได้ลูกนั่งมุทนา
และได้พี่น้องมันแยกย้าย ไปแจกไฟแจมันเหลือสำนี่ขอบใจละลายเด้อเฮ้ยเด้อไปตำกระปุ่นกินต่อเด้อ ตำต่อมัน
สงสัยมันเข้มลงอยู่ลุมผม
อืมอืม
ไม่จับเลย ถามไง
หอมด้วยบัวมัน เอากระด้ามเนาะอืมใส่กระทะมัน
อืมค่ะ แซ่บๆ พี่น้องตอนนี้ก็มาหอเทือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาหอเทือนกับมาแวะตำกระปุ่นตำขนมเส้นกินเนาะตอนนี้ก็สิไปหาอาบน้ำอาบในเนาะพี่น้องเนาะก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก็เนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจเบิ่งโฆษณาให้มะนาวนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าพ้อกันคลิปหน้าเนาะกราบสวัสดีสบายดีจ้า